สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำควบกล้ำแท้ตอนที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่ 1 ที่เราได้เรียนผ่านมาแล้ว เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และพยัญชนะตัวหลังเป็น รอเรือ ลอลิง วอแหวน ออกเสียงควบกล้ำกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างพยัญชนะที่ใช้ควบกล้ำกับตัวลอลิงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ กอไก่ลอลิงควบกล้ำกัน คุณครูจะมีภาพมาให้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันทายภาพ ทายคำ และช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า กรอง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอ ง กรอง ภาพที่2ค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายรูป คือคำว่า กล้อง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอ ง กรอง ไม้โท กล้อง ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆ คือ ขอไข่ลอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอีกเหมือนกันค่ะ ใช้เป่า ภาพนี้คือคำว่า ขลุ่ย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอรออุ ยอคลุย ไม้เอกขลุ่ย ต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆ เป็นลักษณะนามของช้างที่อยู่รวมกันเป็น โขลง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอรอโอ งอ โขลง ช้างนะคะ ถ้าเป็นช้างป่าที่อยู่รวมกัน ในป่าเราจะใช้ลักษณะนามว่าโขลงนะคะ เรามาดูตัวต่อมากันเลยค่ะ คือคอควายรอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ รถยนต์ต้อง เคลื่อนที่ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอรอเอือนอเคลื่อน ไม้เอกเคลื่อน ทออีที ไม้เอกที่ เคลื่อนที่ ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือเป็นนักสืบกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า คลี่คลาย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอรออีคีไม้เอกคลี่ คอรออายอคลาย คลี่คลาย ถูกต้องค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คือปอปลาลอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กๆกำลังช่วยกันทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า ปลูก เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ปรออูกรอปลูก ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า ปล่อยปลา เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ปรอยปล่อย ไม้เอกปล่อย ปรอาปลา ปล่อยปลาค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อมานะคะ คือผอผึ้งลอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ต้นไม้กำลัง ผลิใบ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ผอรออิผลิ บอไอใบ ต่อมาภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ที่มือเขาเป็นอะไรนะ ที่มือของเขาเป็นแผล เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ผอรอแอแผล ต่อมาค่ะเด็กๆ คือพอพานลอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า ร้องเพลง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ รอองอรอง ไม้โทร้อง พอรอเองอเพลง แล้วภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย ภาพนี้คือ ดับเพลิง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ดออะบอดับ พอรอเอองอเพลิง คำว่าดับนะคะ เป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะเด็กๆ ยังไม่หมดนะคะ เรามาดูพยัญชนะที่ใช้ควบกล้ำกับตัววอแหวนกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะเด็กๆ คือกอไก่วอแหวนควบกล้ำกัน ภาพนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเขาสวยใช่ไหมคะ คือคำว่า กวาง ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กวอางอกวาง ภาพที่สองค่ะเด็กๆ ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า กวาด เรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ กวอาดกวาด ยังมีต่ออีกนะคะ คือขอไข่วอแหวนควบกล้ำกัน เรามาดูกันค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ง่ายมากๆเลย คือคำว่า ขวาน ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอวออานอขวาน ต่อมาภาพนี้ล่ะคะ คือคำว่า แขวน ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอวอแอนอแขวน และตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือ คอควายวอแหวนควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ควาย ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอวออายอควาย แล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังเปิดหนังสือ หาความรู้ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอวออามอความ รออูรู ไม้โทรู้ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ คำควบกล้ำแท้ เราต้องสะกดพยัญชนะตัวหน้า2ตัวควบกล้ำกันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้ เด็กๆ พอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย ให้นักเรียนนำคำควบกล้ำต่อไปนี้ไปจัดกลุ่มตามที่กำหนด โดยนำคำที่อยู่ด้านบนนะคะ มาจัดกลุ่มว่าตัวควบกล้ำกับตัวรอเรือ ลอลิง หรือว่าวอแหวน เด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำคำแรกกันเลยค่ะคำว่าไพร อยู่ในช่องไหนดีนะรอเรือลอลิง หรือวอแหวน อยู่ในช่อง รอเรือถูกต้องค่ะ ควบกล้ำกับตัวรอเรือนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะพอรอไอไพร ต่อมาค่ะเด็กๆคำที่สองคำว่ากว้าง อยู่ในช่องไหนดีนะรอเรือลอลิงวอแหวน อยู่ในช่อง วอแหวนถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกวออางอกวาง ไม้โทกว้าง ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่ากวาง เห็นไหมคะ จะอยู่เป็นตัวอย่างอยู่แล้ว เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกวอางอกวาง ต่อมาค่ะเด็กๆคำที่สี่คือคำว่าปลา จะเป็นคำที่อยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะปรอาปา ต่อมาค่ะเด็กๆคำที่ห้าคือคำว่าตรวจตรา เราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะลอเรือลอลิง หรือวอแหวน นำไปใส่ในช่องรอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตรออัวดอตรวจตรออาตาตรวจตราถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคำที่6คำว่าเพลินเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะ เพลินเราไปใส่ในช่องรอลิงถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะพอรอเออนอเพลิน ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าไกลเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะ ไกลเราไปใส่ในช่องลอลิงถูกต้องค่ะกรอไอไกล ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่ากรงอยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วเรามาสะกดพร้อมกันนะคะอยู่ในช่องรอเรือกรอโองอกง ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าตรง เราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะ คำว่าตรงเราต้องไปใส่ในช่อง รอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตรอโองอตรง ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าคร่ำครวญเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะติ๊กตอกติ๊กตอก เราจะนำไปใส่ในช่อง รอเรือถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอรออำครำไม้เอกคร่ำคอรออัวนอครวน ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าพรานจะอยู่ในช่องรอเรืออยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวอย่างเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ พอรออานอพราน ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าปล่อย เราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะ ใส่ในช่องลอลิงถูกต้องค่ะควบกล้ำกับตัวลอลิงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปรอยปล่อยไม้เอกปล่อย ถูกต้องค่ะเด็กๆต่อมาคำว่าปลดจะเป็นคำที่อยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วช่องลอลิงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปลอโอดอปลด ถูกต้องค่ะ ต่อมาคำว่าไตร่ตรองเราจะนำไปใส่ในช่องไหนดีนะ เราต้องนำไปใส่ในช่อง รอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตรอไอไตรไม้เอกไตรตรอองอตรองไตรตรอง ต่อมาค่ะเด็กๆกราบกรานเราไปใส่ในช่องไหนดีนะ นำไปใส่ในช่องรอเรือเรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรออาบกราบกรออานอกราน ต่อมาค่ะเด็กๆคลุกคลีนำไปใส่ในช่องไหนดีนะรอเรือลอลิงหรือวอแหวน นำไปใส่ในช่องลอลิงถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอรออุกอคลุกคอรออีคลีคลุกคลี ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าความ นำไปใส่ในช่องไหนดีนะคะ นำไปใส่ในช่อง วอแหวนเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ คอวออามอความและคำสุดท้ายคือคำว่าขว้าง อยู่ในช่องตัวอย่างของวอแหวนอยู่แล้วเรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอวออางอควางไม้โทขว้างถูกต้องค่ะ คำทั้งหมดนี้เด็กๆสามารถแจกแจงได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ